พาดูของฝาก เป็นขนมนะครับผมนี่ มาได้เลยนะ มาได้เลยครับผมตอนนี้คืออาคารใหม่แล้วนะครับผมนะ ทุกอย่างครับผม มีทุกชนิดนะครับผมนะ แบบนี้ครับผม นี่ขนมเปี๊ยะ เป็นกล่องสวยนี่ ผลไม้กระป๋องก็มีครับผม เดี๋ยวพามาดูเลยครับนี่ อันนี้ครับผม แบบนี้ก็มีนะครับ มาเลือกได้เลยครับผม แบบเป็นชิ้นๆครับ เป็นราคาส่ง ทำสวยครับ ส่ง13 บาทครับผมมาได้เลยครับผม มีทั้งขนมชั้นขนมอะไรทุกอย่างครับผม นี่ สวยๆงามๆแบบนี้เป็นหัวใจนะครับผม ปีก90 บาท ส่ง75 บาท ส่งประมาณ3ชิ้น4ชิ้นคุณครับผมมาได้เลยนะ เนี่ยครับร้านขนมแม่อาลีนะครับผมนะ มีของเยอะแยะมากมายครับผม นี่ราคาส่ง4 50 บาทครับผม ส่ง48ปีก50 บาทประมาณนี้ อ่ะมาได้เลยครับ ใช่เลยครับมาได้เลยครับผม แบบนี้สวยงามเนาะ เป็นของฝากผู้ใหญ่ปีใหม่นะครับผม มัดละ300ก็1 2 3 4 5 5กล่องนะครับผม มีราคาส่งให้หลายแบบนะครับ เดินให้สุดนะนู่นตั้งแต่ซอยหนึ่งยาวมานี้เลย ครับผม เป็นกระปุกเป็นแพ็คเป็นขายต่อแบบนี้เลยกำลังเลือกกันเนี่ย นี่จ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมเนาะ ยันท้ายซอย น่ากินนะ <laughs> ซื้อสัก2-3 อันไปกินได้นะครับ ไปยันนู่นแล้วครับผมนะ อยู่ท้ายซอยนะครับผมมา นี่ มีครบหมดนะครับอุปกรณ์นะครับผมถุงพลาสติก กล่องโฟมเดี๋ยวมาดูขนม ที่นี่พาดูขนมนี่มีหลายอย่างครับ มาได้เลยครับผมอยู่ท้ายซอย ซอย2นะครับ มีสอง น่าซื้อไปกินนะ มะม่วงหิมพานต์ก็มีครบหมดครับผม มะม่วงเผาก็มี นี่ทำข้าวท่านะเนี่ยนะ หม้อแกงก็น่ากินครับผมขนมชั้นขนม ชั้นแบบสีๆแบบนี้มีนะครับผมแบบนี้ มีราคาส่งไปซื้อไปขายนี่ มีขนมเนี่ยไอ สาคูก็มีนะครับผมนะลอดช่องก็มี แบบนี้เป็นขนมสดนะครับเอาไปทำ กินสดๆแล้วก็พวกน้ำตาล ทำมาปั้นแบบนี้นะ อร่อย ขนมไทยนะครับผมมา แบบนี้ก็มีครับผม นี่ลูกตาลเชื่อม ลอดช่องขนม แบบนี้มีหมดครับผม อุปกรณ์ทำขนมมีครบหมดนะครับผมนะ อยู่ที่ตลาดไท เรียบร้อยแล้วครับผมมาได้เลย พาชมนะครับบรรยากาศ แบบนี้เลยครับ นี่เต็มๆแบบนี้เลย ครบหมดแล้วนะครับผมนะ